ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ได้เรียนรู้พัฒนาตัวเองแล้วก็ช่วยภรรยาอย่างเต็มที่นะครับเพียงแค่ตำแหน่งจูปิเตอร์เนี่ยเราก็สามารถมีเครือข่ายอยู่ได้ถึง400คนแต่วันนี้จากตำแหน่งจูปิเตอร์เนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise แล้วอยากจะถามคุณประหยัดบ้างว่า
ครับ
เรามีวิธีการดูแลมีวิธีการสร้างทีมงานหรือมีวิธีการบริหารเครือข่ายของเรายังไงบ้างครับ
ครับก็ถือว่าผมโชคดีนะครับได้เข้ามาทำงานในธุรกิจ Giffarine
ครับ
นะครับเครือข่ายที่เกิดขึ้นเนี่ยผมเข้ามาสู่ในระบบ
ครับ
นะครับคือ upline เนี่ยวางระบบไว้ทั้งหมดแล้วนะครับเพียงตัวผมเองเนี่ยพาตัวเองเข้ามาเรียนรู้
ครับ ครับ
และทำตามระบบที่มีไว้
ครับ ครับ
นะครับจากทีมงานสู่ฝันที่ผมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับเป็นความสำเร็จ
ครับ ระบบที่วางไว้เนี่ยพอจะยกตัวอย่างให้เราฟังได้ไหมครับว่า
เออครับ
ถ้าสมมติคนหนึ่งคนเนี่ยเขาอยากจะประสบความสำเร็จง่ายๆเลยเขาควรจะต้องมีเขาเรียกพฤติกรรมพื้นฐานยังไงบ้าง
ครับก็คืออย่างแรกที่เข้ามานะครับต้องมีความชอบก่อน นะครับหมายความว่า1ชอบในส่วนของธุรกิจ
อืม ครับ
2คือสินค้า
ครับ
นะครับก็เป็นพื้นฐานที่ทุกคนทำกันอยู่แล้ว
ครับ
นะครับอย่างที่3ก็คือต้องเรียนรู้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับเพราะนั่นหมายความว่าเราไม่มีข้อมูล
ครับ
เราจะไม่สามารถไปตอบไปบอกใครเขาได้
ครับ
แต่วันนี้ Giffarine ก็มีข้อมูลให้
ครับ
นะครับเราพาตัวเองมาเรียนรู้กับเขา
ครับ
นะครับแล้วก็เข้ามาสู่ในระบบในการแนะนำคนรู้จักแนะนำคนที่เราไม่รู้จัก
ครับ ครับ
นั่นคือระบบที่เราทำงานกันมา
มีไหมครับที่บางทีทีมงานของเราอาจจะคิดเห็นไม่ค่อยเหมือนเราเท่าไหร่และอาจจะไม่ได้มีวินัยมากเท่าเรา
ครับก็ธรรมดาครับเมื่อคนหลายๆคนมารวมกันอยู่นะครับก็จะมีคิดต่างบ้าง
ครับ อืม
นะครับเดินตามบ้าง
ครับ
นะครับก็เป็นเรื่องธรรมดา
แต่ทีมคุณประหยัดนี่ผมสังเกตดูเป็นคนที่มีวินัยมากไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยเขาก็จะทำเหมือนกันหมดทำตามกันหมดเรียกว่ากลายเป็นวัฒนธรรม
ครับ ครับ
ขององค์กรไปเลยทีเดียว นะสังเกตไหมครับว่าทีมงานของตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีวินัยมีวัฒนธรรมขององค์กร
ครับผม ใช่ใช่ฮะ ก็หมายความว่าวันนี้นะครับก็คืออย่างทรงผมนะครับเป็นทรงผมที่ออกแบบมาจากนะครับคุณแม่พรนะครับท่านออกแบบให้ว่าทรงแบบนี้นะครับเปิดโงเ่เฮงเปิดรับทรัพย์
ครับ อ่า
นะครับเป็นทรงที่สามารถทำได้ง่าย
อ๋อ
นะครับเข้ากันได้ทุกงาน
ก็คือเป็นผู้หญิงก็คือเปิดหน้าผากก้าวผมไป
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับดูเรียบร้อย
ดูเรียบร้อย ครับครับ
นะครับสองวิธีการทำงานเนี่ยก็หมายความว่าวันนี้นะครับเราถูกตั้งระบบให้ชวนคนไม่รู้จัก
ครับ
เพราะหนึ่งส่วนใหญ่มาจากหนุ่มโรงงานสาวโรงงาน
อ่า
คนรู้จักเนี่ยจะไม่มาก
แต่ตอนพอเราเริ่มสามารถทำได้
ครับ
คนที่เราไม่รู้จักเรามีวิธีการไปเข้าไปคุยกับเขายังไงอะฮะ
อย่างที่เราเข้าไปคุยเนี่ยหนึ่งนะครับเราเปิดตัวเองเลยว่าเรามาจาก Giffarine
ครับ
นะครับสองเรามาฝากเอกสารเรามานำเสนอสินค้า
ครับ
นะครับแน่นอนครับไปมี2อย่างเราจะบอกคนใหม่ว่า1คุณไปเนี่ยเขาจะต้องปฏิเสธแน่นอน
อืม
2ตอบรับ
ครับ
นะครับแต่วันนี้2อย่างนี้จะทำให้เราเขาเรียกว่าเกิดทักษะ
ครับ
ทำบ่อยๆทำซ้ำๆทำบ่อยๆทำซ้ำๆ
ครับ
จะทำให้เราสามารถที่จะเขาเรียกว่าหน้าก็จะชินมันจะชา
ครับ ครับ
ทำให้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วนะ
คือคุณประหยัดกำลังจะมองว่าถ้าเราทำงาน
ครับ
ยกตัวอย่างทีมงานของคุณประหยัดว่าทำงานโรงงานกันเยอะ
ครับผม ครับ
ส่วนใหญ่ก็อยู่ต่างจังหวัดด้วย
ใช่ใช่ครับ
นะพอเข้ามาในกรุงเทพอะรู้จักคนไม่มากหรอก
ไม่มากครับ
ทีนี้ถ้าเราจะไปทำธุรกิจแล้วเราไปยึดว่าเอาข้อนี้มาเป็นข้อจำกัดเนี่ยสงสัยเราไม่โต
ใช่ครับ
เราก็เลยพยายามปลูกฝังว่าบางทีถ้าเรามั่นใจในข้อมูลที่เรานำเสนอว่ามันเป็นสิ่งดีๆเนี่ยไม่ต้องไปกลัวหรอกกับการที่พูดคุยกับคนที่เราไม่ค่อยรู้จัก
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ทีนี้เราก็เริ่มต้นปรากฏว่าประสบความสำเร็จคือคนสามารถที่จะนำเสนอเรื่องราวธุรกิจกับคนที่ไม่รู้จักได้วงเล็บว่าอย่างมีมารยาท
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมวงเล็บว่าอย่างมีมารยาทไม่ได้ไป
ครับ ไม่ได้ไป
ก่อให้เกิดความรำคาญหรือไม่ได้ก่อให้เกิดความไม่สบายใจ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
กับคนที่เราไปพูดคุยด้วย
ถูกต้องครับเพราะอย่างที่เราไปเนี่ยบางคนเขาไม่พร้อมเราก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไปตื้อไปให้เขา
ครับ อืม ครับ
นะครับเราจะต้องสอบถามก่อนว่าวันนี้เรามาจาก Giffarine
ครับ
วันนี้เขาพร้อมไหมไม่พร้อมเราก็ถือว่าเราเป็นเพื่อนกับเขาแล้ว
ครับ
วันหลังเรากลับไปใหม่ได้ไปรู้จักเขาใหม่ได้จะไม่ตื้อครับจะไม่ตื้อ
ครับ ครับเท่ากับว่าทีมงานก็ไม่ค่อยกลัว
ไม่ค่อยกลัวครับ
ในการที่จะได้พูดคุยกับคนที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อน
ใช่ ครับผมนั่นคือสิ่งที่เราเขาเรียกว่าทำเป็นคล้ายๆแบบฟอร์มครับขึ้นมาเลย
ครับ แล้วทีนี้ตอนนี้พอเราเติบโตมาได้สักพักหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องมีเทคนิคอย่างอื่นด้วยเทคนิคแรกก็คือเราทำให้คนกล้าที่จะคุยกับคนอื่นๆแต่แล้วมันมีเทคนิคอื่นอีกไหมฮะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
ในการสร้างทีมนอกเหนือจากการคุยกับคนที่เรากล้าคุยกับคนที่เราไม่รู้จักแล้ว
ก็ ครับ
มีวิธีการสร้างวินัยหรือวัฒนธรรมองค์กรอย่างอื่นอีกไหมฮะ
ก็คือถ้าเป็นการสร้างทีมนะครับก็ต้องบอกว่าบรรยากาศ
ครับ
นะครับหนึ่งทุกคนมาจะต่างที่มาละ
อืม ครับ
แต่เราก็มาอยู่ในบรรยากาศของความสำเร็จ
ครับ
เราพยายามสร้างบรรยากาศความสำเร็จหมายความว่าทุกคนต้องมีความสุข
เออ
นั่นแหละครับถ้าไม่มีความสุขอยู่ด้วยกันไม่ได้
ตรงนี้เนี่ยสำคัญพอทีมงานมาอยู่กันเยอะๆปั๊บเนี่ยถ้าไม่มีบรรยากาศมันเบื่อนะ
ใช่ใช่ครับ เบื่อใช่ครับ
เบื่อเซ็งแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นธุรกิจที่มีแต่เรื่องหนักๆถ้าจริงๆแล้วมันไม่หนักเลย
ใช่ใช่ ใช่ครับ
นี่คุณประหยัดมีวิธีการสร้างบรรยากาศยังไง
การสร้างบรรยากาศของผมหมายความว่าวันนี้นะครับบรรยากาศลูกทีมเนี่ยเขาต้องการเรามากกว่าบรรยากาศหมายความว่า
ให้กับทีมงาน
upline อยู่ที่ไหน
อืม
นะครับทำงาน
อุ่นใจอ่ะ
อุ่นใจไปกับเขาได้ไหม
ครับ
นะครับนี่คือการสร้างบรรยากาศ
บรรยากาศแรกก็คือ
ใช่ครับ
เราอยู่เคียงข้างเขา
อยู่เคียงข้างเขา
ครับ
นะครับเขาจะมีปัญหาอะไรโทรติดต่อเราได้
แต่ในที่สุดแล้วเราก็ไม่สามารถอยู่เคียงข้างได้ทุกๆคนนะฮะแล้วเรา
ถูกต้องครับ เมื่อสองก็คือการเป็นสร้างบรรยากาศ sideline คือเขาสามารถดูแลซึ่งกันและกันได้
อ๋อ ครับครับ
เหมือนเป็นเพื่อนเหมือนเป็นพี่เป็นน้องเขาเรียกว่าครอบครัวเดียวกัน
เออบรรยากาศแรกบรรยากาศของ upline
ใช่ใช่ครับ
นะไปไหนไปกันเคียงบ่าเคียงไหลบรรยากาศที่2บรรยากาศของ
ใช่ครับ
sideline
ใช่ครับ
ไม่มีเราเขามีเพื่อน
เขามีเพื่อน
ไปด้วยกันได้
ไปด้วยกันได้เขาสามารถมีเพื่อนไปทำงานได้
ครับครับ
นะครับถ้าเกิดโทรหาเราไม่ได้เขาก็ยังสามารถมีเพื่อนที่ช่วยกันได้
ครับ
นี่คือการสร้างอย่างหนึ่งบรรยากาศ
ครับ
นั่นแหละครับ
แล้วบรรยากาศแห่งความสำเร็จบรรยากาศแห่งความสุขสร้างยังไงอีกครับ
ถ้าส่วนใหญ่นะครับพวกเราก็จะมีกิจกรรม
ครับ
นั่นหมายความว่าหนึ่งเดือนเนี่ยเราจะทานข้าว upline ทำกับข้าวไปเลี้ยงน้องๆนะครับก็คือมากินข้าวด้วยกัน
ครับ ครับ
นะครับแล้วคุยกัน
ครับ
แต่ละคนจะมีกับข้าวอะไรบ้างก็ได้นะครับวันที่ประชุมลงมาข้างล่างเราก็มาทานข้าวร่วมกัน
ครับ
นะครับเป็นการสร้างบรรยากาศเหมือนครอบครัวนะครับ
อ๋อ ครับครับ
นี่แหละนี่คือหนึ่งบรรยากาศ
ครับครับ
นะครับ
นั่นก็คือสิ่งที่ทำให้ ทีมของเราเนี่ยเรียกว่ามีชีวิตชีวา
ใช่ใช่ครับ
กระชุ่มกระชวย และผลลัพธ์ของการสร้างทีมจากเทคนิคต่างๆ
กระชุ่มกระชวย
เป็นยังไงบ้างฮะ เติบโตประสบความสำเร็จติดการแข่งขันชนะการแข่งขันทีมงานที่เรียกว่า success อะ
ครับ
ประสบความสำเร็จมีมากน้อยแค่ไหน
ครับก็คือหมายความว่าวันนี้เรามีคนที่เก่งไม่เท่ากัน
ครับ
นะครับบางคนเก่งด้านผลิตภัณฑ์
ครับ
นะครับบางคนเก่งด้านเขาเรียกว่าสร้างยอด
ครับ
นะครับเราจะนำคนเหล่านี้มาแล้วมาถ่ายทอดให้น้องๆรุ่นใหม่ๆว่าเขาจะต้องเรียนรู้อะไรบ้าง
ครับ
นะครับบางคนบอกว่าอยากติดแข่งขันต่างประเทศนะครับเราก็คนที่เขาเก่งในด้านของการนับแต้มเขาติดแข่งขัน
อ่า ครับ
มาเป็นเรียกว่าโจทย์ให้น้องๆทราบว่าจะต้องทำอะไรบ้าง
ครับ
นั่นแหละครับนี่คือส่วนหนึ่งที่เราทำให้กับน้องๆสองคือเราผลักดัน
ครับ
วันนี้ถ้าเกิดใครเป็นวีนัสเราผลักดันให้เขาเป็น Saturn นะครับใครเป็น
อืม
Saturn เราผลักดันในกลุ่มของเราให้เป็นพาราไดซ์
ครับ
นะครับเราทำทุกคนให้ขึ้นตำแหน่งขยับขึ้นไป
ครับ
จะหาตำแหน่งมาทดแทนกันทุกๆ ครั้งที่มีใครขยับตำแหน่ง
ครับ
นะครับเป็นการสร้างความสำเร็จให้กับน้อง
อ๋อคือหมายความว่าเราช่วยเขานั่นแหละ
ๆใช่ใช่ครับ
คนเนี้ยเป็น Saturn
ใช่ครับ
เอ้ย พวกเราต้องมาช่วยกันนะ เราต้องพยายามทำให้คนเนี้ยเป็น
ครับ
Paradise ให้ได้
ใช่ครับ
เขาขาดเหลืออะไรต้องการความช่วยเหลืออะไรจะให้ลงไปช่วยเราก็ไป
ใช่ ครับ
พอถึงเวลาอีกคนนึงเป็น Saturn เหมือนกัน
ก็มาช่วยอีกครับ
เราก็มาช่วยอีก
ใช่ครับ
ต่างคนต่างก็ต้องไปช่วย
ไปช่วยกันนะครับคือเหมือนกับว่ารุ่นพี่เป็นพาราไดซ์เสร็จก็มาช่วยน้องๆให้มีตำแหน่งตามขึ้นมา
ครับครับแปลว่าจะไม่มีตำแหน่งไหนโบเลยสิ
ครับก็จะช่วยกัน
คือหมายความว่าไม่มีตำแหน่งไหนเนี่ยนิ่งแน่ตลอดเพราะทุกคนจะต้องถูกขับเคลื่อน
ใช่ใช่ครับ ถูกต้องครับเหมือนกับโบนัส 60,000 บาทอย่างเงี้ย
ทุกคนต้องถูกขับเคลื่อน ครับ
เราก็จะมีทุกคนให้เก็บแต้ม
ครับ
นะครับจะมีคนรับสลับกันไปทุกเดือน
ครับ
นะครับก็ผลักดันคนใหม่ๆขึ้นมาเก็บแต้มก็เรียกว่าระบบเมื่อ
ครับ
upline ทำ
ครับ
downline ก็เห็นว่าเออ ทำตาม
ทีมงานก็จะไม่มีใครหลุดแต้มเลยทุกคนเกาะหมดอะ
ใช่ใช่ครับ ก็หมดแล้วก็รับโบนัส60,000ทั้งหมด
ครับ ครับ
นะครับ
นี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องได้
ต้องได้ครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือวิธีการสร้างทีมต้องบอกว่าจริงๆแล้วไม่ยากนะฮะอาศัยการสร้างบรรยากาศอาศัยการมอบเทคนิควิธีการที่สำคัญก็คือเราต้องลงภาคสนามกับเขาด้วยถ้าเราเป็น
ใช่ครับ ใช่ครับ
upline ที่เราแนะนำแต่วิธีการนะแต่เราไม่ action หรือไม่ลงมือปฏิบัติ และที่สำคัญคือเราไม่ได้เป็นตัวอย่างให้เขาเลียนแบบเนี่ยผมว่าต่อให้หมื่นวิธีการแสนวิธีการก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จ
ใช่ใช่ครับเขาดูเรามากกว่าฟังเรา
เขาดูเรามากกว่าฟังเราจริงๆนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกับคุณประหยัดกันบ้างว่าตั้งแต่เข้ามาทำ Giffarine แล้วเนี่ย Giffarine ได้มอบความสุขและความสำเร็จอะไรให้กับคุณประหยัดบ้างนะครับ ช่วงหน้าเรามาพบกัน ช่วงนี้ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ Giffarine อะบาโลนคอลลาเจนปรารถนาให้คุณมีสุขภาพที่ดีครับ